จากที่ทุกท่านได้ชมคอนเซปต์เกี่ยวกับการ Work from Anywhere ของสำนักงานกพรนะคะ ทั้งเรื่องของ Infrastructure เรื่องของระบบต่างๆ และทักษะของคน ก็จะเห็นได้ว่าสำนักงานกพรเนี่ยเราได้มีการปรับปรุงกระบวนการทำงานต่างๆ ให้มีประสิทธิภาพเพื่อให้การ Work from Anywhere สามารถทำได้ดี ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าทำการทำงานที่สำนักงานกพรเลยค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะพาไปดูตัวอย่างการส่งเอกสารของสำนักงานกพรค่ะ ไปดูว่าที่หน้างานจริงๆ เราทำงานกันยังไงนะคะ และนี่คือฝ่ายสารบรรณของสำนักงานกพรนะคะ ซึ่งจากเดิมห้องนี้เคยมีเอกสารกองอยู่เป็นจำนวนมาก แต่หลังจากที่สำนักงานกพรได้ปรับปรุงระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์หรือ Smart OPDC โดยเชื่อมโยงกับระบบอีเมลสารบรรณกลาง Workd ก็ได้ทำให้หนังสือราชการของสำนักงานกพรนะคะ ถูกจัดส่งได้อย่างรวดเร็ว ถูกต้องตามระเบียบสารบรรณลดค่าใช้จ่าย ลดการใช้เอกสาร และยังประหยัดงบประมาณอีกด้วยค่ะ เริ่มตั้งแต่เจ้าหน้าที่จัดทำเอกสารในรูปแบบอิเล็กทรอนิกส์ ผู้บริหารลงนามในระบบ Safety Sign และเมื่อจะส่งออกเอกสารไปภายนอก ก็ใช้ผ่านระบบอีเมลกลาง Workd นะคะ จะเห็นได้ว่าตลอดทั้งกระบวนการไม่จำเป็นที่จะต้องปริ้นเอกสารออกมาใช้แต่อย่างใด ทุกอย่างอยู่ในระบบอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหมดค่ะ
ใช่ค่ะ จำนวนเอกสารลดลง ค่าใช้จ่ายในการจัดส่งเอกสารก็ลดลงด้วยค่ะ
นอกจากระบบที่ถูกพัฒนาขึ้นแล้ว คนก็ยังได้รับการพัฒนาทักษะให้สอดคล้องกับการทำงานแบบ Work from Anywhere และนี่คือตัวอย่างการทำงานจากที่ไหนก็ได้ของสำนักงานกพรค่ะ
หลักการและก็แนวทางรวมทั้งวิธีการดำเนินการของสำนักงานกพรที่ผ่านมา ก็พอจะเป็นตัวอย่างได้นะครับว่าการ work from anywhere ของสำนักงานกพรประสบผลอย่างไร และนี่นะครับก็คือตัวอย่างของการปฏิบัติตามนโยบาย การปฏิบัติงานนอกสถานที่ตั้งของสำนักงานกพรหรือว่า work from anywhere ที่เรานำมาแบ่งปันในวันนี้นะครับ พบกันใหม่กับพลังเครือข่ายกพรในตอนต่อไปครับ ขอบพระคุณครับ